วันนี้สองเที่ยวครับ ในเที่ยวที่สองใส่เยอะไม่ได้ครับ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเป็นคันบันไดแล้วครับ หน้าร้านของเรา เจ็ดคูณเจ็ดนะครับ พื้นที่ใช้สอย ตรงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ที่จอดรถครับ รถก็จะเข้ามาจอดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะก่อเป็นบันไดนะครับก่ออิฐแล้วก็เทพื้น ฉาบ เป็นต้นเราจะขัดมันอย่างเดียว กระเบื้องเราจะไม่ยังไม่ติดครับ ก็ไม่แน่อาจจะติดก็เป็นได้ นี่ครับเหลืออีกเที่ยวหนึ่ง วันนี้ก็ทำคลิปคลิปสั้นๆนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ